กอล์ฟ ฟักกลิ้ง ร่วมรับผิดชอบขอโทษแทนเป้วงมายด์เหยียดหญิงศัลยกรรม กลายเป็นเรื่องถูกวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่น กรณีของนักร้องหนุ่มเป้วงมายด์ได้ลั่นประโยคเหยียดผู้หญิงทำศัลยกรรมบนเวทีคอนเสิร์ต Big Mountain 2020 ว่าอย่าแสวงหารักแท้ถ้าหน้ากับนมมึงยังปลอม และในเวลาต่อมาหนุ่มเป้ก็ออกมาขอโทษยอมรับผิดทุกอย่างว่าจากเหตุการณ์ในงาน Big Mountain ครั้งที่ 11 ที่เกิดขึ้นในระหว่างการโชว์บนเวที กับคำพูดที่ไม่เหมาะสมที่ผมได้พูดออกไปนั้น ผมอยากแสดงความเสียใจต่อสิ่งที่ผมได้พูดออกไปโดยไม่ทันได้คิดให้ถี่ถ้วน ว่าจะไปกระทบต่อความรู้สึกของผู้อื่น ครั้งนี้เป็นบทเรียนความผิดพลาดที่ผมจะนำไปแก้ไขปรับปรุงตัวเอง หลังจากนี้ผมจะคิดไตร่ตรองให้ดีก่อนพูดทุกครั้ง และขอใช้พื้นที่ตรงนี้ยอมรับผิดและขอโทษทุกคนจากใจจริงครับ ขณะเดียวกันกอล์ฟ ฟักกลิ้งฮีโร่ได้แสดงสปิริตด้วยการโพสต์ขอโทษ เพราะตนเป็นเจ้าของโชว์ในช่วงที่เกิดปัญหาดังกล่าว จากเรื่องราวที่เกิดขึ้นในโชว์ของผม ที่เวทีฮิปฮอปในงาน Big Mountain คืนที่ผ่านมาช่วงการแสดงของผม และได้มีเหตุการณ์ที่กระทบกระเทือนจิตใจและทำให้ผู้ชมหลายท่านไม่พอใจขึ้น ผมในฐานะเจ้าของโชว์ จึงขอมีส่วนร่วมในการรับผิดและขออภัยจากหัวใจมา ณ ที่นี้ เหตุการณ์ครั้งนี้คือบทเรียนชิ้นสำคัญ ที่จะสอนให้เราทั้งคู่ระมัดระวังและคิดทบทวนในการให้เกียรติผู้อื่น ให้มากขึ้นในการแสดงครั้งต่อๆไป กราบขออภัยจากใจมา ณ ที่นี้ครับ